ไปดำหน้าพ่อสุด
เขาเฮ็ดเบอร์ซื้อมือว่าถือซื้อมือใช่ไหมเขาบ่ซื้อซื้อเขาบอกคน
เออเขาเจ้าทำทำเล่น
แต่ถ้าเบอร์ซื้อ ท่านอะไรเบอร์ของเขานะ
อืม
ๆอ่าทำเล่นๆแต่ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างสิ
อืมมึงข้างล่าง
โอ้
เมื่อคืนต้องกันโคศูนย์สามหกมาเพื่อนบอกก่อนว่า
ปาด
เจ้าขอไป
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมเนาะ อ่า
นี่คนมากคือมักที่ห้องตัวเดียวนะ
อ่า
ของเขาลงหาแปดเลย
อ่าพี่น้องเนาะสวัสดี เอฟ ซีทุกคนทุกคนครับผมเนาะ
ว่าศูนย์สองบนหาแปดเอาล่างเพราะว่า
อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เพราะว่า
อ่ามหาเฮงผ้ามวล มหาเฮงม่วนชื่น เหยียบหนึ่งหัวขาครับผมเนาะ วันนี้
ว่าเขาขึ้นมือนี้ต้องมัน
อ่าเดินทางมาตามแนวทาง ลาวขาดปั้ดครับผมเนาะ
มันแม่ไม่ได้มาคอยตัดมันบอกมันบอกตัวยังไม่ได้มาตัวเดียวเขาจะ
อ่าพี่น้อง อ่ารอบนี้ พุธ ที่จะถึงนี่พี่น้องขอแก้มือว่าสั่นพี่น้องเนาะ พุธที่จะถึงนี้ขอแก้มือ เนาะสำหรับ ลาวขาดปั้ดครับผม
มัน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 สี่แปดเดียว
เนาะ เพราะว่า อ่า
ที่แปดมันจะมันโต
เสี้ยน
มันมาตัวนึง
ลุยมาทั้งบนทั้งล่าง
มากันเลยที่
เนาะ วัน จันทร์ที่แล้วสุยพี่น้อง
มันให้ศูนย์หกออกเก้าศูนย์
อ่า
มันให้หกศูนย์ออกเก้าศูนย์ให้หกสองออกหกสาม
สองหก
อืมให้หกสองออกหกสามให้หกศูนย์ออกเก้าศูนย์
โอ้ย กลับหัว
อ่า
กลับหัวพี่น้อง
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ
ที่ว่าเด่นหกเก้าหกศูนย์ออกแปดเก้าศูนย์กัน
นั่นแหละ
รอบนี้ยังไงมันกลับหัว
เขียนหกศูนย์ให้สองงวดสองตัวเอ้าเพราะที่เขียนหกศูนย์ให้สองตัวสดอก
เห็นบ่
เออโอ้ยบ่ได้กะให้เก้าศูนย์
ของอยู่หกเก้า
บ่หกศูนย์หกศูนย์หกสองหก
หกเก้าหกศูนย์นี่เนี่ย แต่ว่าเป็นเก้าศูนย์มันมากกันเนาะ
บ่ เขียนจังไดแล้ว
เขียน
อืม เขียนหกศูนย์สองเอาเพราะที่เขียนหกศูนย์สองรอบสดอก
เป็นวันที่
เนาะสำหรับลาวขาดปั้ดพี่น้อง
วันที่สามเนาะ
อืม
เป็นวันที่สาม
เอาวันพุธนี่ขอแก้มือ
ได้บ่ฮะ
อ่า
มื้ออื่น
อ่า ขอแก้มือวันพุธนี้ อ่าได้ยินข่าวว่า จัดชุดเต็มให้เลยงวดนี้
เอาหามาใหม่เด้อ
อ่ามาใหม่แล้วสูตร
มาไหม
เปิดสูตรไหม
ไม่แต่ว่าเขาว่าถือมือ
อ่าถูกทุกวัน
ถือมือแต่ว่าเขาไม่ถือซื้อเขา
อ่า
ตัวแรกเดี๋ยวมาถือไม่เดี๋ยวแรก
อ้าวพี่น้องไปได้สูตรใหม่มากว่าท่านเด้อ
ไปดำหน้าบ่แล้วได้สูตรไหม
ไปดำหน้าพ่อสูตร
เขาเฮ็ดเบอร์ซื้อมือว่าถือมือแต่ว่าเขาบ่ซื้อซื้อเขาบอกนะ
เออเขาเจ้าทำทำเล่น
แต่ถ้าเบอร์ซื้อ ท่านอะไรเบอร์ของเขานะ
อืม
ๆอ่าทำเล่นๆแต่ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างสิ
อืมมึงข้างล่าง
โอ้
เมื่อคืนต้องกันโคศูนย์สามหกมาเพื่อนบอกก่อนว่า
ปาด
เจ้าขอไป
มันคือบ่บอกเพิ่นนี่
ทั้งบนทั้งล่างเจ
ไอ้บ้านมาบอกนะจ๊ะมันอยาก
ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องบันได้มาแล้วอ่าเอาพูดนี่แล้วสิแก้มือพระท่านพี่น้อง ให้สองหกออกสามหกให้หกศูนย์ออกเก้าศูนย์
แล้วเขาว่ากับเขาว่านี่ศูนย์สองบน
เต้
ห้าแปดห้าเก้าล่างเขาว่าสิเขาบ่อืมลองมึง
โอ้ฟันมาขนาดเลย
มาบนล่างด้วยเอ้า
สามตัวเท่านั้นอืม สองศูนย์สองบนห้าแปดห้าเก้าล่างเข้ามา
โอ้กระดันตีไปได้เลยบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืมไปทางไหนนะ
โอ้
ลองมึงตัวของเขากับมาลงตัดตามไม่ได้ตัว
เออ
ไม่ตามยากเอาศูนย์มาอยู่มาแรง
สิเอา
อืม
พี่น้องเอ้ยชวนมากลับบ่ได้กลับบ่
บ่กล้าเลยมันซื้อตามสิเลยเด้บ่กล้าเลยมัน
ออกตรงมาเลยบ่
โอ้ตรงๆเลย
ซื้อตรงเลย อืม
เออมากตรงๆเลย
มันว่าเก้าศูนย์กับสามหกบอกเขาบ้านทีเนาะ
เต้
เขาไปเขาว่ามันมันว่าเขาไปซื้อมาทีเนาะ
อ่าแต่เฮ็ดเล่นๆซื่อๆอ่า
บ่เลยน้องคิดไปดีแล้วมันมีเวลาซื้อซื้อ
เพิ่นมักเพิ่นมักเนาะเพิ่นค่ายาก
มามาเก่งมันจะไม่เห็นบ่ซื้อ
อ่า
คือบ่อยากซื้อ
โอ้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ได้มาแล้ว
แต่ได้แต่ได้ไงมันมันหาเก้าศูนย์เห็นมันผิดตัวนึงเนาะ
อ่า อ่า
บ่แม่นมันค่อยมันซื้อแต่เลขง่ายืบ่ค่อยเล่นเลขน้อย
อ ม อ่าเขาเจ้าเขาเจ้ามักอันลงทุนรัฐบาลไทย
แม่น
แต่ว่าอันต่างประเทศเขาเจ้าก็คำนวณไว้
มันซื้อบ่
เบิ่งสถิติซื่อ
บ่
อยากซื้ออยู่ผัวเขาอยู่เขาซื้อ
บ่ซื้อซื้อไปเฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยนะ
ๆอืม
อยู่ผัวมันอยู่
อืม โอ้พี่น้องได้มาแล้วบาดนี้เอาพุธที่สามนี้
อ่า
อ่าเตรียมเลยพี่น้อง เตรียมจ้อนสินแลน
แต่ว่าแกบอกอยู่ว่าได้ไงมาเก้าซีเด้ใช่ไหม
เต้
ได้ไงมาเก้าซีเนี่ย
รัฐบาลไทย
โอ้
มาเก้าซีมันมามันหันมันบอกอืม
เต้ มักส่วนตัวเก้าสี่
อืมมันมาเก้าซีมันมันคือของมันอยู่
โอ้
มันเข้ากันพอดีแบบ
อ่าอ่าอ่าเอาก่อนอื่นพิสูจน์ก่อนพี่น้อง อ่าเล่าวันพุธนี้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะเพิ่นได้มาใหม่สูตรมาใหม่
แล้วแรกเราซื้อใหม่แรก <laughs> มันต้องเอายาก
อ่า โอ้ ไปเอาสูตรมา
อืม
อ่าขอสูตรมาเพิ่นสิแม่นคักแท้
ลองมึง
สิแม่นโพดโพดแท้เขาทั้งหมดทั้งรางพี่น้องเลขสองสามคู่หนึ่งมันบ่
บ่แม่แค่ว่าเขาซื้อมือนี่แกว่าเขาซื้อเขาซื้อ
เข้าทุกวันด้วย
เขาซื้อเขาเขาเบิ่งแรกเขาบ่ไล่เบิ่งมันเขาบ่เขาแรกเขาเอาไม่ยากบึ้ง
อ่าทำอะไรย้อนหลังเบิ่ง
เขาคือเขาเอาทีมมันเลยแหละ
โอ้
สุดไหมเลย
ได้สูตรใหม่มาพี่น้องเอ้ยบานนี่
ซื้อไม่ได้ ถือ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 แต่วิ่งตัวเดียวนะ
อืมเอาสูตรเก่าแต่สมัยตะกี้เสี้ยนขาดปัดแต่ว่ามันผู้หนึงคือกัน
เขียนซะ
เนาะเข้าทุกวัน
ตรงมาเขา
เขาจะตัว
อ่าเข้าตรงๆด้วย ก็
จะตัว
ฮือห้าฟ้าเปลี่ยนเขียนตะกี้ก็ได้
บ่แม่นคือให้เจ้ามือหัวสากเราของเพิ่นจักเทื่อแล้วแม่น
อืม อันนั้นเมียสั่งแล้วพี่น้อง เมียสั่งอีกแล้ว
ของหัวซัก
เอาเจ้ามือหัวซักได้บาดเดียวว่าซะเด้อเอาพุทธนี่เอาเจ้ามือถล่มทลายไปโลด
เมื่อทำแต่เงินค่าเรียกที่
อ่า <laughs> ได้สูตรใหม่มาว่าสั้นพี่น้อง เออแขนเป็นแขนว่าสั้น
เขาว่าแต่ละเราเบิ่งอยู่แล้วเรา
เข้าทั้งบนทั้งนางตีว่าวัดจันทร์ที่ผ่านมาน่ะ
เก้าศูนย์สามผมบอกไปเศร้าเนี่ย
โอ้
ว่าไปซื้อมาไปซื้อมา
ตรงๆเลย
อืมก็ผู้บอกคนนี้บอกกูได้วันบอกอยู่
เออ
มาบ่มาก็บ่บอก
เดี๋ยวเขาไปซื้อสองสี่กับเป็นหกกับสองหกเนาะหกศูนย์เนาะ
เออ สั้นแล้ว โอ้นี่ดะพี่น้องมันกินกันน้อยเดียวนึงดิเนาะเขาเจ้ามักคำนวณแต่ว่าอ่าคำนวณเล่นๆแต่ว่าเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าจะลงทุนรัฐบาลไทย แต่ว่าก็มีสูตรเด็ดที่กัน
คือว่ามันกับฟันแน่มันละฟันถึงจำแล้ว
อ่าอืมนอนอยู่หน้าเตะ
บ้านในบ้านในบ้านนะ
โอ้ส่วนมากภูมิหน้าเพิ่นจะมาให้
ไปฟันก้อนผ้าไปหาดอก
ติ โอ้
เป็นมามา มากดซี่บนเพิ่นว่าอันนี้บ่ก็เด็กไงมากดซี่มา
ติ โอ้รัฐบาลไทย
อืมมากดซี่เนี่ย
เพิ่นมาเก่าซี
พาแต่ละตัว
กระซิบมาแล้วติ
อืม
อ้าว แต่ว่าเฮาพิสูจน์ก่อน
อืม
เนาะ
ลองเบิ่งดู
วันพุธนี่ แม่น
ไปเขามาเลยตกกันกันเลยเขาวิ่งเขาใส่อยู่เลยเนาะบ่
ซ้ำใด เออเฮาบ่ม่วนใส่กันเนาะ
อืมจะกันนะ
ให้เอฟซี เพิ่นหาเพิ่นมีโชคมีหมานำ อ่า เพิ่นฝากมาว่าจังไดก่อตัวได้บนตัวได้ล่าง
ศูนย์สองบนห้าเก้าห้าแปดล่าง
ห้าเก้าห้าแปดล่าง
อืม
ศูนย์สองบน
ห้าเก้าห้าแปดล่าง
ปาดโธ
มันเจ็บเขาว่าแต่เนาะบนล่างเห็นว่าแต่ใหญ่
อ่า
เราคงเต้นเนาะ
ไม่ต้องกลับเลย
บ่กลับไปซื้อท่านน่ะซื้อท่านน่ะบ่กลับเลยเด้
โอ้ นะพี่น้องเอ้ย
เราเบิ่งก็มันเขาว่าเขาจะซื้อมันตัว
อืม อืม โอ้ สามตัวเพิ่นบ่บ่ได้คำนวณมา
ก็นี่นี่ก็สองเขาหาเก้าถึงก่อนตัวสองหาเก้าสองหาแปดก่อนตัว
สิ สิ
ซื้อสองบนไหมก็สองหาเก้ามาสองหาเก้าสองหาเก้าสองหา
โอ้
โอ้
แปด
โอ้
ศูนย์สองห้าแปดศูนย์สองห้าเก้า
ห้าเก้าเนี่ยเออเออไม่ใช่เออคือ
โอ
โอ้ถ้าใครอยากได้สี่ตัว
สองร้อยไหม
้
ห้วยเขียนให้เพิ่นนั่นเป็นหยังฮะเพิ่นนะ
โอ้
สอง
เอาลองมึง
มาเนี่ย
ร้อยเลย
เอามาใส่มันบ่
อืม
เออนั่นแหละ
ที่เพิ่นมาเพิ่นให้เจ้าเก้าศูนย์สามหกบ่
ก็ศูนย์สามหก
ปาดเอาลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เจ้า ก็สองกับสองกับแปดร่วมร่วมกันเลยเหรอสอง
ว่าเป็นแนวทางเนาะเขียนพิมพ์ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะว่าบ่
อืม
อ่า
เห็นติ
ห้าแปดห้าเก้าร่วมกันให้ตัวอืมตัวอืม
อืมมันจะเป็นแบบนี้ลักษณะ
แบบนี้เออแบบนี้เออ
กับเอฟซีพิจารณาเมืองเอาโอ้บาด
อืม
เป็นนั่นแหละ
นี้เอา ลองดูลองดูแนวทางเด็ดๆปาด
อืมโอ้ยครบสี่ตัวเลย
ครบสี่ตัวเลยที่ไม่ไม่ครบ
ตัวเพิ่นว่าเก้าศูนย์นั่นก็
ก็ก็ศูนย์สามหกมาเห็นเนาะมันก็เก้าสามหกเหรอ
โอ้
ขอยกับมันก็มันเข้ากันกับเขา
อ่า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 พี่น้อง
มันบอกว่า
เอาพี่น้องมาดิเอามาขาดปัดยก
ได้ที่เด็ดมาบานนี่ อ่า
ได้ป้านจะไปกินข้าวแล้วจะไปดำหน้า
อ่าเอาเขาจะไปดำหน้าต่อแล้วพี่น้องขาดตอนมา
กินเขากันกัน
ถ้ายังไม่เห็นแม่นเพื่อมีโชคมีหมันน้ำเพิ่น
โดนแล้ว อันนี้เป็นแนวทางเล่าด้วยพี่น้องเด้อลาวขาดปั้ด
ขาดปัด
เขาจะให้มาสามตัวแล้ว
อ่า เพิ่นไปได้สูตรที่เด็ดมากเขาเจ้าถือทุกงวดเข้าทั้งบนทั้งล่างเลขน้อยๆพี่น้อง
เออ
เนาะเพิ่นไปดำหน้าเพิ่น ดำหน้าแลกกับสูตรมา <laughs> ได้สูตรเด็ดมาพี่น้อง
หาไม่ดอกดิ
คนมักเลขตรงกันเจอเจอกันพอดีไปดำหน้าซอยกันได้สูตรเลข มาเขาเจ้าว่าเขาทั้งบนทั้งล่าง
ถือรายได้มันมากจ้างเลยที่
อ่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอาเอาข่อยมีเฮ็ดสูตรดูแต่ว่าเจ้าเอาไปพิจารณาเบิ่ง ข่อยเฮ็ดไว้แล้วมันเข้าทุกงวดนั่นแหละบ่ซั่น
อืม
เลยฝากเสี้ยนขาดปาดมากกลับมาผสมผสานกับเลขเพิ่นเลยออกมาเป็นจังซี่พี่น้อง เนาะ วิ่งสี่กับแปดเนาะ
ที่แปดมันตัว
วิ่งสี่กับแปด
ใช้มากกันกันเดียวไปมากธรรมดามาตัวนึงธรรมดามัน
อ่า เอากระจับคู่ให้กับสี่หก สี่แปด ศูนย์สอง
สองพอศูนย์สองบนเขาว่า
อ่า
ห้าแปดห้าเก้าล้างเขาว่าสิบอกมา
โอ้เอาเอาผสมกันด้วยตัวสองสองสูตรปะทะกันตัวนี้
อืม
เอา นี่แหละพี่น้องเอ้ย เล่าพุธนี้ครับผมเนาะ อืม แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง เนาะ อ่าปะทะกันแล้ว ลองเบิ่งว่าจะแห้งปังบ่เข้าทั้งบนทั้งล่างพุ่นเด้อพี่น้องเนาะหายากอยู่เด้
เราเบิ้ง
เนาะบนสี่หก
เบิ่ง
สี่แปด ศูนย์สองล่างห้าแปด ห้าเก้า แปดหนึ่ง เนาะ ไม่ต้องกลับด้วยส่วนมาก
บ่บ่บ่กลับบ่กลับตื่นตรงเลย
เออทื่นตรงๆรถว่าสั่น
อืมบ่กลับบ่กลับเนี่ยสิเต็มเงินไหน
เปลืองเงินเนาะ ถ้าอยากลองสี่ตัว นี่พี่น้อง เด้อพี่น้อง
บอกถึงบอกไหม
อ่าสี่ตัว ศูนย์สองห้าแปด ศูนย์สองห้าเก้า อ่าลองเบิงเสียงโศกลองเบิงเด้อพี่น้องเด้ออ่าของฝากจากเซียนขาดปัดครับผมสูตรนี้
หาหามาไหม
เนาะ ไปดำหน้าพ่อพี่น้อง อ่าไปดำหน้าพ่อก็เลยเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเปิดประเดิมเป็นงวดแรกเลย เนาะสำหรับสูตรนี้ครับผม
เป็นรุ่นเข้ามาหลดขึ้นมาหลดรุ่น
อ่า เอาไป
เขาจะบอกเขาจะบอกว่าเขาบอกเนี่ยเขาบอกเขาว่า
จับจอง เต้โอ้
อืมไปสอบจุดไหนเขาว่า
เอาขอบคุณเพิ่นหลายๆได้พี่น้องเด้อสิให้แบ่งปันแนวทาง อ่าให้เสี้ยนขาดปาดมาบอกข้างช่องนี่นะมาประมวลใส่กันเฮาได้ผู้นั้นผู้นี้มามาประมวลใส่กัน เนาะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากให้เพิ่นมีโชคมีหมานเอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างกันผู้ใดมักงบหน่อยพี่น้องไม่ต้องกลับด้วย เนาะเอาแคปหน้าจอครับผม ขอให้โชคหมานครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม เอาตามนั้นแล้วพี่น้องเนาะ